ตอนนี้ดับแล้วครับ ให้ยายมาแจะดูนะครับ ปิดไว้ 12 ชั่วโมงครับ นี่ครับไหม้แล้ว ก็จะได้ถ่านประมาณนี้ครับ ก็พอได้ใช้ในครัวเรือนนะครับ เผาถ่านใช้เองนะครับ เพื่อ ลดรายจ่ายครับ นี่ก็ยกถังออกแล้วครับ ถังไม่มีก้นนะครับ ยกออกเลย ครับยาย เป็นคนเจ็บนะครับ เก็บใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ ก็ได้ ถ้าเอาที่ก้อนเล็กๆใส่นะครับ เนี่ยในเชียงเนี่ยครับ ก็จะ เต็ม กระสอบปุ๋ยพอดีนะครับ ก็พอได้ใช้นะครับผม สวัสดีครับ